เราบ้างค่ะ ทั้งๆที่เราก็รู้ความจริงอยู่ทุกอย่าง ว่าเขาทำอะไรกับเราบ้างลับหลัง เราเห็นเราก็ผิดเราก็โดนด่า ปรึกษาพี่ชายก็ไม่ได้ พี่ชายก็บอก มึงก็ต้องออกมาเองจะมาไหมแต่ในอาชีพของเรา มันก็เป็นมาอย่างนี้ตลอดมันดีแค่ปีแรกหลังจากนั้นมา6 ปี 7 ปี คนข้างๆเราก็เห็นหมดแต่เขาก็ไม่กล้าบอกเยอะมันเป็นเรื่องในครอบครัวสุดท้ายเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน เราก็เป็นคนที่ว่าไม่ค่อยออกจากบ้าน แล้วพอมาอย่างนี้มันก็มาเจอเราไม่คิดว่าชีวิตเราต้องมาเจออย่างนี้เล่าให้ใครฟังไม่ได้เหลือพ่ออยู่คนเดียว เรื่องจริงนะคะเรื่องจริง ที่เราเหมือนหน้าแบกโลกไปทั้งอันนี้ พูดกับใครไม่ได้แบบเหมือนถ้าเราพูดไปเยอะเงี้ยจิตก็กลัวจิตจะตกคนอื่นจิตจะตกไปด้วยแต่มันก็ทุกเรื่องที่พูดก็คือ ก็ออกมาจากใจจริงทั้งที่รู้ทั้งที่เห็นพอทักไปว่าไประเบิดไป กับเราเป็นคนผิดมันลำบากใจพอจะออกไป ก็ออกไม่ได้ ถ้าเราเด็ดขาดตั้งแต่ครั้งนั้นเราคงจะไม่ต้องมาลำบากถึงขนาดนี้ แต่ยังดีที่เราเลือกทาง ที่เราจะเป็นสู่อนาคตที่เราที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าเราได้ไปแล้วเราจะไม่หันหลังมา อีกมันต้องบังคับจิตใจเพราะมันเหมือน มีดที่กรีดมาตรงไอ้ อันนี้ทุกครั้งแต่เราทำเราเป็นของนั้นเราก็เป็นแต่ทำไมถึงไม่ เลือกคบทีละคนไปทำไมต้องมา สำรองตัวจริง ก็คือว่าเลิกกันไปสิมึงอยากได้กันมึงก็เลิกกันไปมึงจะมาอยู่กูทำไมเลิกกันไปแล้วมึงก็ไปเอาคนใหม่ไปเลี้ยงกัน มึงไม่ต้องมาอันนี้ให้กู อะไรกูก็ผิดแล้วอยู่ด้วยกันจิตก็ตก ไอ้เหี้ย